สวัสดีครับ จากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ วันนี้มาแปลงแท่นให้ลูกค้านะครับ จากเพลาเล็กนะครับ จากแท่นตัวเล็กนะครับ มาเป็นแท่นตัวใหญ่ของ จัมโบ้นะครับ อันนี้ก็กำลังถอด ลงเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน นี่ครับตัวแท่นที่มาแปลง แล้วก็ก้านลูกหมากนะครับ มันก็เท่ากับว่าช่วงมันก็จะขยายออก เพราะคันนี้ช่างก็เคยทำไปให้ลูกค้า เพลาหักบ่อยครับ เพราะแท่นตัวแท่นมันหลวมอะ ค่อนข้างหลวม แล้วก็บรรทุก เห็นว่าก็ไม่เกินมากนะครับ เกินนิดหน่อย เกินพิกัดนิดๆ ก็ไม่มากนัก แต่ก็เพลาก็ยังหักอยู่บ้าง ตอนนี้ก็เดี๋ยวถอดตัวนี้นะครับ ลง ถอดแท่นลงนะครับ แล้วก็ เอาชุดแปลงนะครับ ที่ช่างหามาให้นะครับ มาแปลงใส่ เปลี่ยนตัวนี้ขึ้นนะครับ รุ่นนี้ความสูงใกล้เคียงเดิมครับ แหนบก็ เท่าหรือใกล้เคียงเดิมมากที่สุดแล้วนะครับ ก้านลูกหมากก็จะยาวขึ้น ถ้าเทียบกับของล็อกเล็กนะครับ ล็อกเล็กมันก็จะสั้น เพลากลางครับ เดี๋ยวต้องจัดการเพลากลางนะครับ วัดขนาดความยาวนะครับ ว่าจะตัดออกเท่าไหร่ ไม่ให้ตัด ไม่ให้มันสั้นนะครับ แต่ไม่ให้ยาวกว่าเดิมมันจะยัน สั้นเกินไปก็ไม่ได้ครับ กลัวเดี๋ยววิ่งวิ่งแล้วมันหลุดออกมา ก็ ขนาดแท่นของตัวนี้นะครับ ก็จะมีหลายแบบเหมือนกัน มีสูง มีต่ำ มี กว้าง มีแคบนะครับผม ช่างก็วัดขนาดแล้วก็ให้มัน เท่ากับสเปคเดิมให้ได้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งแก้ไขหลายอย่างนะครับ บางที่บางคันนะครับ ก็เขาจะ เอาแท่นมาให้เลย แล้วก็ต้องมานั่งแปลงแท่น ให้มันกว้างมันแคบนะครับ บางทีเอากว้างมาใส่แคบ ก็ต้องมานั่งขยับคาน ซึ่งก็ค่อนข้างยากใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ บางครั้งถึงขั้นไม่ออก ไม่ขยับจริงๆ ก็ต้องตัดเปลี่ยนคานใหม่ คานในที่นี้เดี๋ยวให้ดูครับ คานก็คือ ตัวที่อยู่ด้านล่างของตัวพาวกี้นะครับผม คานตัวนี้มีความสำคัญค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ ความกว้างแคบก็อยู่ที่ตัวคานตัวนี้ครับ ถ้ามันกว้างเกินไปมาใส่ตัวแคบก็ต้องขยับเข้า ไอ้ขยับเข้าคือปัญหาใหญ่ ก็คือ ต้องมานั่งเจียบากตรงนี้ครับ ไม่ให้มันเข้ามาเป็นนิ้วเงี้ย เจียเสร็จแล้วก็กระทุ้งเข้า ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่หมูจริงๆ ทำมาหลายตัวนะครับ โอ้โห เหนื่อยมาก แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งคือต้องเปลี่ยนคานก็คือตัดแล้วก็เลาะเนี่ยครับ ไม่ออกนะครับ ออกยากมาก ไม่ค่อยเคยเจอตัวไหนที่ออก ช่างขนาดตัดเลาะนะครับตียังออกเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะออกในสองข้างเนี่ย ก็คือตัด ผ่าเอาตุ่มเอาสลักออกนะให้หมดแล้วก็ เลาะออกนะครับตัวล็อกคานนะครับก็จะมีแค่2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้คือตัวล็อกนะครับมันจะเป็นสลักล็อกลงไปยาวจนถึงตัวคานด้านล่าง2ตัวนะครับน็อตตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวล็อกนะครับ ล็อกตัวนี้เป็นตัว ปิดแป้นฝา กันสลักหลุด ครับนี่ครับมันจะเกี่ยวเป็นเหมือนกับ เป็นตะขอนะครับเกี่ยวเข้าไป แล้วก็ตัวนี้ขันน็อตกันตัวกันหลุดอะ ไม่ให้มันหลุด เห็นไหมเอ่ย นะครับมันจะเป็นบาก เสียบล็อกไว้ ทั้งสองข้างครับนี่ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ เพลาค่อนข้างแน่นเลยแท่นไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ลูกค้า บางเจ้านะครับช่างก็จะให้ลูกค้าเป็นคนหาเองนะครับเพราะว่าตัวนี้บางทีมันก็จะมีปัญหาว่า ได้ของมาดีหรือเปล่า ช่างก็พยายามมองให้มันดีที่สุดครับแต่บางทีก็ เคยเจอครับหามาให้ลูกค้าแล้ว วิ่งไม่นานก็หัก สภาพมันอยู่ข้างในของเก่ามันก็พูดยากครับ ไม่สามารถบอกได้ว่าข้างในมันจะ 100% หรือเปล่า 80% หรือเปล่า หรือว่า 40% เท่านั้นอะไรเงี้ยบอกยากเราก็หาที่กันใกล้เคียง ครับ นี่แหนบก็ เลือกมาให้มันหนานะครับขอทางเซียงกงคุยครับ สับกับอีกตับหนึ่งครับตัวนี้เป็น10ชั้นตัวหนานะครับ มันก็จะมี9ชั้น ก็ เลือกมาให้ลูกค้าก็เลือกหนานิดนึงครับเผื่อไว้กันไว้หน่อย เพราะว่าแหนบที่ได้มาก็ไม่รู้ว่าสภาพแหนบข้างในเนี่ยมันแข็งอ่อนแค่ไหนเราก็เลือกแข็งไว้ก่อนเผื่อว่ามันอ่อนแอหมายถึงว่าอย่างตัวเนี้ยช่างก็เห็นอยู่แหละว่ามันมีรอยมามีการแปลงมาเล็กน้อยนะครับเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าแปลงมาจากตอนที่ทางเซียงกงทำไว้หรือแปลงมาจากของเดิมที่ เขาใช้นะครับ ของเดิมที่ติดรถมานะครับแล้วก็แก้ไขซ่อมแซมมานี่มีรอยตัดนะครับ นี่ครับบ่า ก็เผื่อไว้ก่อนให้มันหนาไว้ก่อนให้มันแข็งไว้ก่อนครับเผื่อมาถ้ามันข้างในมันอ่อนมันก็ยังช่วยได้แต่ถ้ามันแข็งอาจจะโดดหน่อย ก็ใช้ไปยาวๆครับโดดนิดนึง โอเค เดี๋ยวขอช่างไปดูเช็คเพลากลางนิดนึงครับ ต่อมาเรียบร้อยนะครับสั้นลงแล้ว ตอนนี้นะครับ เวลาล็อกเล็กเนี่ยมาแปลงเป็นล็อกใหญ่ ก็จะมีช่องว่างด้านข้างนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ มีหลายคันนะครับให้ช่างมาเก็บงานนะครับ เก็บงานในที่นี้ก็คือ ให้ช่างมาเปลี่ยนบูชพอเปลี่ยนบูชเสร็จแล้วมันเห็นช่องเห็นซองช่างก็ต้องมานั่งเก็บงานให้นะครับ เพราะเวลาทำแล้วบางทีมันก็อดไม่ได้ครับ มันก็ต้องมานั่งเก็บงานพวกนี้เชื่อมนะครับ แต่โดยปกติช่างก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อมให้ครับ เพราะว่าฝีมือช่างเชื่อมไม่ค่อยเก่งนะครับผม อันนี้ก็เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีช่องนิดนึง ฝั่งนู้นก็มีช่องนิดนึงครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ อ๋อ ไม่มีช่อง ไม่มีช่องก็คือว่า ขยับเสื้อเพลาไปฝั่งนู้นนะครับ จะได้เชื่อมง่ายขึ้นนะครับ พอเอาออกเนี่ยมันเหมือนกับว่า ด้านหนึ่งชิดด้านหนึ่งแคบนะครับ ไม่งั้นมันก็เชื่อมไม่ได้นะครับ เชื่อมยาก เรียกว่าไม่เชิงว่าเชื่อมไม่ได้นะครับ มันจะเชื่อมยากนะครับผม เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ ฝั่งเนี้ยชิดเลยนะครับ ชิดแบบว่าเข้าไม่ได้นะครับ แต่ฝั่งนู้นเนี่ยหลวมเลย เพราะว่าต้องยิงให้มันมีเขาเรียกต้องขยับเสื้อเพลานะครับ เนี่ยครับ ก็มาเชื่อมเก็บขอบข้างสุดท้ายนะครับ นะครับ ก็จากล็อกเล็กครับ กลายเป็น ล็อกใหญ่นะครับ แปลงพวกนี้นะครับ มันก็มีองค์ประกอบเยอะครับ เวลาประกอบแล้วมันติดขัดตรงไหนเราก็ต้องแก้ไขยังไงนะครับ ต้องแก้ให้จบนะครับ ไม่งั้นวิ่งไปลูกค้าที่ทำไปแล้ว ก็เรียกว่าบางที่เหมือนกับว่า ก็ไม่อยากจะว่ากันเนาะว่า ก็ได้แต่ทำนะครับ พอทำเสร็จแล้วมันก็เหมือนกับทิ้งภาระเอาไว้ให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าวิ่งแล้วมันหลวม เพลาใหญ่ขึ้นจริง โอกาสหักยากขึ้น แต่ว่าการใช้งานมันก็เหมือนกับมันล้อมันกว้างครับมันเบี่ยงไปเบี่ยงมาล้อก็ปัดล้อก็เป๋นะครับ ต้อง ทำแล้วก็ต้องเอาให้มันจบนิดนึงครับ มันอดไม่ได้เนาะ เวลาลูกค้ามาซ่อมมาแซมช่างก็ต้องมานั่งแก้ไข มานั่งเก็บ ก็ลำบาก <laughs> งานเชื่อมช่างก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ครับ แต่พอได้อยู่ถ้าเกิดว่ากว้างๆอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่ามาให้เก็บงานหรือว่ามานั่งหามุมเชื่อมนะครับ มันก็เชื่อมค่อนข้างยากนิดนึง แล้วฝีมือช่างก็ไม่ได้ว่าจะเชื่อมกันเก่งนะครับ ว่าเน้นงานซ่อมแซมมากกว่า ไม่ได้ว่า เป็นงานแบบงานเน้นงานเชื่อมนะครับ เพราะส่วนใหญ่ถ้าบอกว่าเป็นงานเชื่อมแบบก็ ต้องขอนิดนึงครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นหน้างานทั่วไปถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในอู่ลูกค้าเราก็ไม่มีสายไฟต่อตู้เชื่อมนะครับ ตู้เชื่อมเราก็ใช้ได้ในพื้นที่ที่มีไฟเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าอย่างลูกหมากของช่างก็จะอัดบนรถได้ โดยใช้กระแสไฟบนรถนะครับ มีตัวแปลงกันอยู่ อย่างถ้าเพื่อนๆเคยติดตามนะครับ ก็จะเห็นกันตั้งแต่ต้นนะครับว่าเราก็สามารถแก้ไขหน้างานได้เบื้องต้นนะครับ แต่ถ้ามาทางเชื่อมเลยก็ ไม่ได้จริงๆ เครื่องแปลงไฟเราแปลงไฟไม่ไหว ก็เปลี่ยนมาครับ ของเก่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วด้วย เริ่มมีรอยคอนมีรอยขยับนะครับ ก็เปลี่ยน อันนี้ก็ลูกค้าเบิกมาให้ครับ ช่างไม่มีเวลาออกไปซื้อนะครับ ไปหาที่ทำตัวนี้ก็ใช้เวลา เป็นชั่วโมงเหมือนกัน เพราะว่าแถวนี้ก็ไม่รู้จักลงกลึงนะครับ ไกลไกลร้าน พอวันนี้มาอยู่ซอยวัดแคนะครับ ซอยวัดแคป้อมพระจุลนะครับผม ก็เดี๋ยวขอช่างประกอบตัวนี้ก็วันนี้ ก็แปลงครับจากล็อกเล็กนะครับล็อกกี้ ล็อกเล็กนะครับ แท่นเล็กตัวเล็กนี่ครับ มาเป็นอีซู ล็อกใหญ่นะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณที่เพื่อนๆยังติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆ